เก็บ เก็บผลไม้ มะเฟืองหวาน ชมพู่ มะม่วง นี่ เอาไปทำปุ๋ยหมัก ร่วงลงมาก็เก็บ สูง สูงปีนเก็บไม่ไหวให้ร่วงลงมาเอง สอยก็ไม่ถึง นะ เก็บทำปุ๋ยหมักให้หมด มีผลไม้อะไรก็ทำปุ๋ยหมัก นี่ มะเฟืองร่วง เห็นปะ เก็บ เอาไปใส่ถังหมักผลไม้ มีประโยชน์ต่อพืชผักสวนครัวของเรา อุ้ย อึบ นะ อย่าปล่อยให้เสียของ เอามาทำปุ๋ยหมัก ให้หมด นี่ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ จะใส่ในถังหมักผลไม้ นี่ ตักไปใช้เยอะละ อืม เก็บทำน้ำหมักให้หมด เนี่ยถ้าใครมีพวกผลไม้มะละกอมะละกออะไรได้หมด เอามารวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล หมักไว้สักเดือนหนึ่ง ใส่น้ำให้ทุ่มๆหน่อย นั่นแหละ แล้วเอาไปใช้ ของเราใช้เยอะ ใช้เยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องหั่นหั่นนะ หั่นหั่นนั่งหั่นหั่นแล้วก็เอามาใส่ผักบุ้งผักบุ้ง โตเร็วดีนะเนี่ย เอามาเลยโรยไว้ ในกองปุ๋ยยุบเร็วมากเลยเนี่ย ยุบเร็วมากเลย สาดน้ำหมักเข้าไปใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ยุบเร็ว เอามาหมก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  คุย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 ย่อยสลายกลายเป็นดินด้วย เอาดินมาผสมผสมแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่ได้เลยเนี่ย สามารถทำดินใช้เองได้ทำปุ๋ยใช้เองได้ อืม พามาเก็บผลไม้ ทำปุ๋ยหมัก ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน งานเยอะ แค่นี้นะ